โอ้สุดยอดเลยครับ ผมฮังมิมนะครับมื้อนี้ครับ ผมที่สวนลุงยอดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่า ฮังมิมเฮาสิหวานปานใดเนาะติดตามนะครับ สวัสดีพี่น้องบองประโอนครับกลับมากับส่อหล่อStudio ครับ ผมวาวสมาร์ทซักนะครับ ผมคนดีคนเดิมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนพี่ยอดครับผม อ่าเอามิมกันนะครับ ผมตอนนี้อาจารย์เพิ่นเตรียมตัวที่เฮ็ดครบอยู่เนาะแล้วสิเบิ่งว่ามิม หน้าพี่ยอดสิเป็นจังไดครับผม ปลายเดือนเมษาครับผม อากาศ ร้อนแห้งครับ หลังสงกรานต์มานี่ หลายคนก็ได้กลับบ้านไป อ่าเล่นน้ำสงกรานต์นะครับจังใดก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ตลอดเดือนเมษายนนี้ครับ เดี๋ยวเฮามา เบิ่งทีมงานเฮาวันนี้ ยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านนะครับ มีอย่างน้อวันนี้
มีบุญยังไงมาแต่
ต้องใส่เสื้อขาวพรุ่งนี้ก็เลย
อ๋อ
ซักผ้าก่อน
ไปบุญหยังล่ะ
นี่อาจารย์เก่งเพิ่นกำลังสิเฮ็ดครบนะครับ ครบเพิ่งครบเพิ่ง ไปถามเบิ่งว่า เก่ง เฮ็ดครบเพิ่งแบบใดเนี่ยครับไปเบิ่งครับ
ครับ
มีสูตรบ่มีสูตรบ่เฮ็ดเฮ็ดครบเฮ็ดไต้นี่
สูตรก็คือเอาแนวมันจุดไฟติดนั่นแหละครับ แล้วก็เอา ใบไม้เป็นนี่ใส่ทำให้มันเป็นควัน
อ่า
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วบ่บ่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นมิ้มมันเป็นมิ้มน้อยซื่อมันบ่ได้เป็นผึ้ง
อืม มิมนี่คือ
มันบ่ร้าย
มิมนี่คือมิม
มิผึ้งมิ้ม
อ่าผึ้งมิม
มันตัวน้อยๆนะครับ
อ่า
มันบ่ตอด
มันบ่แม่นผึ้งหลวงผึ้งหลวงคือ
ไม่ใช่ผึ้งหลวง
ผึ้งใหญ่ ผึ้งมีกี่ประเภท
ผึ้งหลวง ฮะ
ผึ้งมีกี่ประเภท
ผึ้งมีสองประเภท
ได้แก่
ผึ้งมากับผึ้งไป
เอออันนี้ผึ้งมา
อันนี้ผึ้งมา
ผึ้งมากับกอเรืองเลย
เออ
<laughs>
แล้วก็อุปกรณ์ที่สองครับ
ว่า
ไม่เอาอันนี้
ใส่กรรไกรตัดกิ่ง
อ่า
ไปดูกิ่งไม้นี่ยังว่ามันกิ่งใหญ่ไหม
ไปดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
จะสิขึ้นบ่
เจ้าหูมองมันแล้วบัดนี้
เอาไฟแช็กมาแม่
อืมรถสีฟ้าเห็ดหรอ
เออเอาละครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อว่าเฮาสิพ้อห้างมีมนี่บ่เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นพ้อแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นสิเอาแบบใดเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะ ครับ
เราจะต้องเอาอะไรไปใส่
นี่เฮาพ้อห้างมันแล้วเด้อเห็นบ่นั่นนะครับ
เธอจะขึ้นไปคนเดียวเหรอเธอ
นั่นเนาะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ เนี่ยดำๆนี่ละแม่นเด้ครับนี่ อยู่กกบักขามนะครับ เนี่ย
น้ำส้มหรือเปล่าครับ ส้มยา
อันนี้มะขามยอดบ่แม่นมะขามส้ม
มามา
ส้มสุดยอด
เอาขึ้นไปมันนี่ผู้ถนัดครับแต่ว่าผม เป็นผู้เบิ่งครับ
ควรควรออกควร
เย็นน้ำบ่
เอิ้นความจริงก็บ่ต้องเฮ็ดอันนี้ดอกจุดธูปเอา
เขาบ่ได้อยู่ป่าปานนั้นเนาะไอ้ ไปใกล้ๆอีกมาโพด
นะมันมันของมันของอยู่ตัดเรื่อง ทั้งเครื่องมุงงาเครื่องเออเออเออ จับไว้แล้วก็ตัดได้บ่
ใครมาล่ะ
พี่จิ๊บ จับไว้เด้อ ตัดตัดงาลางออกให้นะนี่งามันของมันสีของ
จ้า แต่งดีดี
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเอาคู่ให้ค่อยๆตัดออกก่อน
เอาครูมา
เอาเอากรรไกรมา เอากรรไกรมาก่อนเออ เดี๋ยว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 ใจเย็น
ถ่ายมาถ่ายมาก่อน ใกล้ใกล้ๆนี่
โอ้ย
อืมบ่ปานนันดอกป้า
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
อืม เต็มอยู่เอา ฮึบ <laughs> ตอดมือเด้อ
บ่ตอดบ่ตอด
มา เอาอันใดก่อน
อ้าวผู้ทั้งล่างก็มาหับเด้อครับเด้อ
มาเอากล้องก่อน
เอาลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยสิถือเอาดอกนี่
โอเค พี่น้องครับผมมาแล้วครับ
เอามาทั้งแม่มันเลยนะครับ
อืมเบิงเบิงเบิง
เอาเจ้าละเอาลงไป
โอ้ยเบิงครับผม ยังอยู่เลยยังอยู่เลยยังอยู่อี ขอบคุณหลายๆนะครับธรรมชาติบ้านเฮาสรรสร้างอ้าว ตกตะเละครับ
ร่วมจังไหนบัดนี้
นี่ครับ
มันแต่ก่อนมันมันลุกตอนนี้มันแรง
เห็นจังไหนวันนี้ เห็นจังไหนกับ
โอ้เนาะ นี่ไง
โอ้ เคลียร์ออกสิ
อืม
ไปไป
โอ้ยเฮงสั่นนั่นแหละเนาะ จะตีให้
ชาติบ้านเฮา
การเอาแบบออร์แกนิกว่าต้อง
เออ
ไกลมาก
ใส่ยาเมา
ไกลมาก
เพราะว่าคันเอายาเมาใส่นี่
คนกับเมา
มีมสิเมาหรอมันทำลายเขา
เออ
แล้วมันจะไปไม่ค่อย้ได้
โอ โอ้สุดยอดเลยเนาะตกปุเลยพี่น้อง
นั่น
โอ้ไปเด้อบักหลายเด้อ
<laughs> ตัวใหญ่มาเกาะ
โอ้สุดยอดเลยครับผมฮังมิมนะครับมื้อนี้ครับผมที่สวนลุงยอดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่า ฮังมิมเฮาสิหวานปานใดเนาะติดตามนะครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามเออ
ที่เสละญี่ปุ่นละอยู่
เอาไหม
เอาละ
เจ้าของสนุก เอาโทรศัพท์ไปมัดไหมเดี๋ยวใส่ให้
นี่ครับ
ไอ้ลงไปทางนี้ให้มันเห็นสานี่
เป็นยังไงเนาะ
ผู้ใดสิถ่ายรูปครับ
เอา
หุ่นไทยถ้ามันซุปแม่ป้านะนะ
อ่ะใช่ใช่ใช่อันนั้นมามาเรียกนะนี่มาเรียกไปถ่ายทำเก็บบัว
เอา อันนี้ไปใส่ถาดดีๆเอาใบตองเอาใบตอง
เป็นยังไงนี่ คิดว่าสิเป็นยังไง
แซ่บ ซิมกันไหนปะ
อืม บ่ได้
ฟ้าว
เออ
โอเค อย่าไปเบิ่งกัน
คือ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 
แล้ว
ไทยน้ำมู
เออ
ถ่าย
ไทยเพิ่
มันไม่มีดาง
แน่
นแน่
แล้ว
เออ
ไทยเพิ่นแน่เพิ่นเป็นจอมยุทธ
อุตส่าห์ขึ้นโกขามเนาะ
จอมยุทธเด้น่ะ
ดางค่อยก็หมดแล้วนะ
ฮะ
มันออกหมดแล้ว
เริ่มล้างเหรอ
ใช่ถ้าช้ากว่านี้ก็จะไม่มีทีละอย่างเนาะ
อย่าให้มันโยดเด้อ
มาลอง รสชาติของน้ำผึ้งป่านะครับ ปาดเค้กปาดเค้กอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าปาดน้ำ
เดี๋ยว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 
เข่าให้มันถือข้างนะเว้ยโอ้
ปาดด่างออกจากปาดหัวหน้าหมอก่อนจากด่างก่อน
เออ
เอาไป
เอาแล้วปาดเลย
มืออื่นในเบิ้งแล้วได้นี่กลับไปนี่ตัดได้เบิดขึ้นได้นี่
เพราะว่ามันของแท้นะนะเดือนห้าเนาะ
อ่า อันนี้คือตัวห้างเนาะตัวห้างมัน
หัว
กินไปแล้วมันตอดปาก
มีหัวน้ำ
อันนี้นี่หัวน้ำหวานครับ เออเบิ่ง
มีน้ำหรือเปล่าไม่รู้
จ้า
นี่
มีอยู่มีอยู่
มีนิดนึง
หวานอยู่นะนั่น
นี่
มี
ไง
นี่ไงนี่ไง
นิดนึง
อืม
มีน้ำนิดนึง
อืม
ว้า ย
โอ
อ่างมู
้เนาะอ่างคัก
เจ้าของสวนมาเองนะ
อ่างมู
คักอยู่แล้วคอนเทนต์
เอาให้
อุดมสมบูรณ์เนาะ
เอาลองเบิ้ง
ทุกอย่างเนาะ
แมน
ผู้ขึ้นน่ะให้กินก่อน
ขึ้นไปจับดิ
เออ
ขึ้นไปหยัง
เอาขึ้น
ไปอูด
อืม
กัดปากซะเนาะแม่มัน
โอ
อืม้ อืม
ตอดปากสิ
อืม
เอิญมาอย่าง
ต้องกินตรงนี้แหละ ตรงที่เก่งกินเมื่อกี้อะที่มันเป็นไอ้อะไรนะ
หรอ มัน
อืม
บีกินกินห่วงมัน
มีตัวเหรอ
เพื่อนเอิญมาอีกอย่างนะ
อืม
เนี่ย
อืมอืม
นี่นี่
ไอไอเหนียวเหนียวมันน่ะอร่อย
เออเพื่อนเพื่อนเอิญมาอีกอย่างนะ
กินทั้งรวงรวง
ดูครับดู
หยิบเยอะๆอย่าหยิบหน่อย
อืม
ไม่โดนน้ำหวานเลย
อย่าไปเอือกให้มันโดนรวงมัน
อร่อย อร่อย
นะ
ปากฝานออกทั้งทีไหมฝานออก
อืม
เดี๋ยวค่ะอืม
คุณค่าทางอาหารเป็นยังไงครับรังผึ้งเนี่ย
บ่รู้เรื่องเลยอ่ะ
มันใหญ่เกินไป ฝนเอาไหม
อ่าคุณฝนนะ
นี่นี่มันมีน้ำนี่เอาเลยเอาเลยเข้าผูกทีเดียวเลย
อืมนี่นี่นี่ เบิ่งนี่
วิอันนี้อะไรวะเดี๋ยว
ตัดจังไหนล่ะครับ
บ่หมายถึงว่าให้เจ้าทาย
อืมหน่อย
อืม
ก่อนเนี่ย
อืมเหนียวเหนียวเหนียว
อืม
อืม
อืมเนี่ย
นี่คือน้ำผึ้ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเบ็ดมือ
เนาะ
มาแล้วเนาะเดี๋ยวมาซิมเบิงเนาะ
นะ
อืมมามามา
มามามา
เคี้ยวยากมากเลยขายมัน
ไม่เธอกินอันนั้นมัน
อืม
อ่ะไม่มาหยิบ
ทิ้งได้ไหมขานั้น
ครับสุดยอดครับ
ได้ก็ทิ้งเลยก็ทิ้งเลย
อืมนี่ครับ
อืมทำมันหยดนะเสียดาย
แล้วตัวเอานี่ น่าเสียดายหลายครั้งแรกในชีวิตที่เห็นแบบจริงจังอย่างสิป่ะ
อีหลี ไม่เคยเห็นจักเดียว
นี่ครับ มือนี้ครับ
เกาะมือด้วยดู
เห็นบ่เนาะนี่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 
มันบอมๆหวานๆไง
บอมันออกมาจากรัง
มันไอ้ดัก
เหรอ
เบิ่งเนาะ
พวกนี้มันกำลังจะออกจากรัง
อื ม
อืมตัวอ่อนเหรอ รวมดิ อืม
อืม
อืมหอมอ่ะ
แสบบบุ
ไอ้นั้นจะเป็นหอม
มันอยู่ของแท้ตรงนั้น
อืม
เพราะมันเอาพวกเกสรดอกไม้ไปรวมไว้ตรงนี้เป็น
อ๋อ
อืมถ้ากับอัน
ยาวๆสิ
ให้พี่ยอดอธิบายว่าในในห้างหม่องนี้มันมีอย่างเนี้ย
ส่วนใด
น้ำ
โจทย์ยาก
อันนี้คือรังผึ้งนะครับ
เออ
ตรงนี้เป็น
เคเอ็มนั่นดิ เคเอ็ม
ตรงตรงนี้เป็นที่วางไข่ของผึ้ง
อืม
แล้วตอนนี้ผึ้งก็วางไข่เสร็จแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันก็ออกไปแล้วนี่นี่ออกเป็นตัวเราจะเห็นว่าตัวมันออกมานี่มันจะออกมาจากรูพวกนี้นี่
อืม อืม
นี่ อันนี้คือตัวอ่อนของผึ้ง
อืม
อันนี้กำลังออกนี่หัวดำๆนี่
ครับ
แต่ตรงนี้นี่เป็นขั้วมันเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาอาหารมาไว้ที่นี่
อืม
เพราะผึ้งก็จะ ไปเอา น้ำหวาน เอาเกสรดอกไม้มาไว้ที่นี่ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มันเหนียวๆเนี่ย มันเหมือนเป็นขี้ผึ้ง แล้วตรงนี้มันก็ จะอุดมไปด้วยสารอาหาร แล้วก็ต้องการความเหนียว เพราะว่าจะล้าง ล้างผึ้งไว้
อืม
ส่วนตรงนี้เป็นน้ำหวานเพื่อเก็บไว้ว่าพวกนี้โตมาออกมาก็จะได้มากินอันนี้ก่อน
อืม
เพราะยังบินไปหาอาหารไม่ได้
อืม
มากินอาหารที่พ่อแม่เอามาให้ กับเลี้ยงนางพญาเพื่อให้นางพญาไข่ออกไข่ให้อะไรอย่าง
จอจอไม่อยาก
อื
นี้
ม
อืม
เกสร
อ่าเกษตรชาวบ้านเราวันนี้
ทำไมถึงเป็นน้ำหวาน
หืม
ครับ
ทำไมถึงเป็นน้ำหวาน
เอาเอาถ้วยมาให้หน่อยถ้วยหน่อยถ้วยหน่อย
เกสรดอกไม้มันมีความหวานในตัวไง
มันแยก มันแยกอันที่เป็นสีเหลืองๆออก
อืม น้ำลายมันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนี่มามาดู
โอ้
อืม
มาดู เร็วเร็วได้ไหม
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
เอ
เอ
เหมือนเราบีบเนอะ
อื
เอ้ยแล้วสีอำพันแบบ
ม
เอ้ย
หมู่เขาให้ขวดมันคือบ่แม่นสีนี่
น้ำหวานต้นมะขาม
น่าจะเป็นดอกไม้ที่สวนนี่แหละตอนปลูกไอ้เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
อืมเก็บ
หมู่เขาให้ขวดมันเป็นน้ำตาลทรายแดงติมันเลยสีแดง
อันนั้นให้คอย อันนี้ให้คอยกินได้
ไม่ค่อย
โอ้โห
ไหม
อืม
คอยโห
อืม
ของแสบอยู่นี่เลย
เอาแฮนด์มันนี่
เออของแสบมันอยู่นั่น
เอออันนี้คอยก็
เอาแฮนด์มันนี่
ครับผู้เฒ่าเพิ่นสิมากินเผิ้งกับข้าวจั่งซี้ล่ะครับ
อืม
อืม
เป็นยังไงเนาะ
นี่เสียดาย
เอา
อันพูดเสียดายอยู่พุ่นเจ้าเอานี้ห้องก็ได้นี่อันนี้
ยังไม่สิหยดอีกแล้ว
เออ
เจ็บมา
เก่ง คนครั้งแรกสะออนมันเสียดายนะมันหยุด
กินแล้ว
ทำไมตื่นเต้น บ้าน
จังไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ พวกเข้า SOLOr Studio นะครับ ผมสิไปทำกิจกรรมที่ใดกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ที่ช่อง SOLOr Studio ทาง YouTube นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ การ มีเทคนิคการเอามีมแบบ
หวานมาก
professional ยังไงก็มาแบ่งปันกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ เย้ ยอดครับ
บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับ ขอบคุณมากมากๆครับสำหรับมีมครับ
ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยนะครับ